ราคาผักวันนี้ราคากลางผักวันนี้อัปเดตราคาผักวันนี้วันที่29พฤศจิกายน2566กวางตุ้งใบวันนี้8บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งดอกวันนี้18บาทต่อ kg, กิโลกรัมกะหลำปลีขาวแตงผลวันนี้35บาทต่อ kg, กิโลกรัมกะหลำปลีม่วงวันนี้30บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกวันนี้22บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำปลีเขียววันนี้27บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำปลีหัวใจวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมคณะต้นวันนี้36บาทต่อกิโลกรัมคณะยอดวันนี้36บาทต่อกิโลกรัมคณะฮ่องกงวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวลุยวันนี้15บาบาทต่อกิโลกรัมผักกาดเขียวปลี วันนี้15บาทต่อกิโลกรัมผักกาดหอมวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมผักกาดแก้ววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมผักกาดส้อยวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งไทยวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งนาวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมผักขึ้นช่ายวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมผักขึ้นช่ายฝรั่ง วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมญี่ปุ่นวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมผักชีลาววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักชีฝรั่งวันนี้36บาทต่อกิโลกรัมรากผักชีวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมใบสะระแหน่วันนี้120บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพราวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมใบโหระพาวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมใบแมงลักวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมใบกุยช่ายเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมใบกุยช่ายขาววันนี้150บาทต่อกิโลกรัมดอกกุยช่ายเขียววันนี้100บาทต่อกิโลกรัมดอกหอมวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมใบมะกรูด วันนี้45บาทต่อกิโลกรัมใบชะพลูวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมต้นตะไคร้วันนี้18บาทต่อกิโลกรัมกระชายซอยวันนี้7 0บาทต่อกิโลกรัมกระชายหัววันนี้55บาทต่อกิโลกรัมขาอ่อนวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมขาแก่วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมขิงซอยวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมขิงแก่ วันนี้ร้อยบาทต่อกิโลกรัมขิงอ่อนวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมพริกสวนหอมวันนี้ร20บาทต่อกิโลกรัมพริกกะเรียงวันนี้80บาทต่อก,กิโลกรัมพริกกินดาเขียววันนี้ห้าบาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาแดงวันนี้65บาทต่อกิโลกรัมพริกซุปฮอตเขียววันนี้60บาทต่อกิโลกรัม พริกซุเปอร,ร์ฮอตแดงวันนี้85บ้าบาทต่อกิโลกรัมพริกชี้ฟ้าเขียววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมพริกชี้ฟ้าแดงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกยำขาววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมพริกหยวกวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเขียววันนี้85บาบาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดงวันนี้55บาทต่อกิโลกรัมพริกไทยอ่อนวันนี้110บาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาววันนี้55บาทต่อกิโลกรัมถั่วพูวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเตาวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันตาหวานวันนี้110บาทต่อกิโลกรัมลูกน้ำเต้าวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมบวบงู วันนี้40บาทต่อกิโลกรัมบัวบหอมวันนี้22บาทต่อกิโลกรัมบัวเหลี่ยมวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมกระเจี๊ยบเขียววันนี้24บาทต่อกิโลกรัมชะอมวันนี้35บาทตอ่อกรมดอกแคร์วันนี้70บาทต่อกิโลกรัมฟักอ่อนวันนี้8บาทต่อกิโลกรัมฟักแก่วันนี้12บาทต่อกิโลกรัมมระขีนกวันนี้28บบาทต่อกิโลกรัม ราจีนวันนี้22บาทต่อกิโลกรัมมะเข ow ือพวงเด็ดขั ussen, ng, wow ้ววันนี ussen, link, ้70บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงไม่เด็ดขั่ววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงวันนี้28บาทต่อกิโลกรัมมะเขือยาววันนี้36บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลายวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลิงวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเดดิ้ง วันนี้22บาทต่อกิโลกรัมมะเขือไข่เต่าวันนี้32บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อแดงวันนี้56บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศราชินีวันนี้ร้0บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศสีดาวันนี้48บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศเนื้อวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปาะวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเหลืองวันนี้40บบาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมมะละกอฮอลแลนด์วันนี้25บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาเบอร์กลางวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาอ่อนวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมแตงร้านวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมแตงไทยอ่อนวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมแตงโ ion, iman, ตงมอ่อนวันนี้25บาทต่ทอกิโลกรัมข้าวโพดฝักอ่อน วันนี้38บาทต่อกิโลกรัมผักกระเฉดมัดใหญ่วันนี้280บาทต่อมัดดอกสลิดวันนี้280บาทต่อกิโลกรัมผักหวานบ้านวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมผักหวานปลาวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมยอดผักปลังวันนี้7บาทต่อกิโลกรัมสายบัวลอกวันนี้18บาทตอ่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเขียววันนี้200บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าวันนี้17บาทต่อกิโลกรัมหอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยมัดจ,จุกวันนี้130บาทต่อกิโลกรัมแครอทไทยวันนี้22บาทต่อกิโลกรัมหอมหัวใหญ่ไทยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะนาวเบอร์เล็กวันนี้2บาท30ตางต่อลูกมะนาวเบอร์กลางวันนี้3บาท30ตางต่อลูกมะนาวเบอร์ใหญ่ วันนี้4บาทส0บตางต่อลูกเห็ดกระด้างวันนี้200บาทต่อกิโลกรัมเห็ดขอนขาววันนี้ร30บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมหลวงวันนี้55บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้1้0บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้ร30บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหอมสดวันนี้1้0บบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนู วันนี้50บาทาต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูดำแห้งวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมเห็ดเข็มทองวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะกรูดเบอร์เล็กวันนี้26บาทต่อกิโลกรัมมะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมฟักทองเกษตรทองอําไพเบอร์ใหญ่วันนี้1 7ถึง20บบาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรสีเมืองเบอร์ใหญ่วันนี้20-25บาทต่อกิโลกรัมฟักทองเกษตรลายเบอร์ใหญ่วันนี้17-20บาทต่อกิโลกรัมฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่วันนี้20-25บาทต่อกิโลกรัมฟักทองเกษตรศีลาทองเบอร์ใหญ่วันนี้20-25บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคลาขนาดวันนี้10-20บาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดหวานไม่ปอกเปลือกเบอร์ใหญ่วันนี้12-13บาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดหวานปอกเปลือกเบอร์ใหญ่วันนี้120-240บาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่วันนี้16-17บาทต่อกิโลกรัมจบการรายงานซูปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสรบคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ